เรื่องราวความรักของคุณยายสอนให้รู้ว่ารักแท้มีอยู่จริง แต่คุณตาสอนให้รู้ว่าตลอดไปไม่มีจริง ทำไมยายถึงรอได้นานขนาดนี้ นี่หรือคือการตอบแทนของคนที่มีรักแท้และเฝ้ารอมาตลอด คุณยายที่รอคอยคุณตานานกว่า 54 ปี แต่อีกคนกลับไม่รอหนีไปแต่งงานใหม่ลืมสัญญาที่เคยให้กันเอาไว้ พอรู้ความจริงทำเอาคุณยายถึงกับเข่าทรุดร้องไห้แทบขาดใจ เพราะยายเชื่อว่าตาคือรักแท้ จึงใช้ทั้งชีวิตเพื่อรอคอยอย่างมีความหวัง แต่สุดท้ายแล้วคำว่าตลอดไปก็ไม่มีอยู่จริง
ฉันเดินทางมาสุดหนทาง เพื่อมาพบแค่ความว่างเปล่า เพิ่งรู้ว่าในแสงดาว ไม่มีอะไรที่เป็นเหมือนฝัน ฉันเดินทางผ่านรอยน้ำตา ผ่านเวลาที่แสน
ย้อนกลับไปเมื่อ 54 ปีก่อน คุณตาคุณยายชาวจีนได้แต่งงานกัน เพียงไม่นานหลังจากนั้นก็เกิดสงครามทำให้คุณตาต้องออกไปรบในสงคราม ก่อนไปคุณตาก็ได้บอกคุณยายให้รอและจะรีบกลับมาหา ทั้งคู่ให้สัญญากันว่าจะกลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง แต่นับจากวันนั้นตาก็หายไปและไม่กลับมาอีกเลย คุณยายยังคงเฝ้ารอคุณตาอย่างมีความหวังในทุกวัน ยายไม่ยอมเริ่มต้นใหม่กับใครเพราะรักษาสัญญา ขณะที่คุณตาได้แต่งงานมีครอบครัวใหม่ มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง วินาทีที่คุณยายได้เจอคุณตาอีกครั้ง หลังผ่านไปเกือบครึ่งชีวิตทำเอาคุณยายถึงกับปล่อยโฮร้องไห้สะอึกสะอื้นร้องแทบขาดใจ ยายรอสามีของยายมาทั้งชีวิต แต่ตากลับมีครอบครัวใหม่ ให้ยายไม่ได้แม้แต่อ้อมกอดครั้งสุดท้าย เรื่องราวของทั้งสองสอนให้รู้ว่าสำหรับคุณยายแล้วรักแท้มีอยู่จริง แต่สำหรับคุณตานั้นตลอดไปไม่มีอยู่จริง หลังจากสิ้นสุดการรอคอยที่แสนยาวนาน คุณยายก็ได้จากโลกใบนี้ไปอย่างสงบ ได้ปลดล็อกพันธนาการแห่งคำสัญญาแล้ว ยายจากไปแบบหมดห่วงแล้วจริงๆ ยายเป็นคนรักที่ซื่อสัตย์ที่สุดเท่าที่จะหาได้บนโลกใบนี้ ตั้งหน้าตั้งตารอรักษาคำสัญญา ส่วนอีกคนกลับผิดสัญญา โดยที่ไม่คิดเลยว่าจะมีใครคนหนึ่งใช้ทั้งชีวิตที่เหลือเพื่อรอการกลับมาของเขา ความรู้สึกของคนไปกับคนรอมันช่างต่างกันสุดขั้วจริงๆนะ พอได้ฟังเรื่องราวของคุณยายแล้ว ชาวเน็ตหลายๆ คนก็ถึงกับหลั่งน้ำตา และพากันเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น บอกคุณยายจากไปแบบไม่มีอะไรค้างคาใจอีกแล้ว จนลมหายใจสุดท้ายขอให้ในภายภาคหน้า คุณยายได้สมหวังในความรักสักทีนะคะ หรือบางเมนก็บอกว่าการรอคอยเป็นอะไรที่ทรมานหัวใจที่สุด เข้าใจยายเลย คุณยายคงทำใจไม่ได้ใจสลายไปพร้อมกับการรอคอย แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือหัวใจยายบริสุทธิ์และทำให้พวกเราได้รับรู้ว่ารักแท้นั้นมีอยู่จริงค่ะ